สวัสดีค่ะ อีแต๋นกิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้เราจะพามาชมอีแต๋นรุ่นบรรทุก 10-12 ตันนะคะคันนี้ปลายทางเราไปส่งอำเภอสามชัยกาฬสินธุ์นะคะ เรามาดูกันนะคะคันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งคันนะคะ เครื่อง Isuzu Turbo 3000 Inter นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวท่อยางเราก็ใส่ให้ใหม่นะคะ สายไฮดรอลิกนะคะ มีเกียร์ลมเกียร์มีอุ้มลมให้นะคะหม้อน้ำอินเตอร์อันนี้ของใหม่นะคะ กระปุก power ตัวปั่น power นะคะ แบบนี้เลยกรองแก้วกรองอากาศให้พร้อม ไปต่อนะคะตัวคันหน้านะคะเป็นคาน115นะคะยางหน้าเป็นยาง750ขอบ16ค่ะ เราเป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะคันนี้ จิฟฟี่นะคะก็อันนี้ เกียร์ลมนะคะ มีเกียร์ความร้อนให้นะคะวัดอุณหภูมินะคะ มันก็จะตีปิดกล่องหลัง แบบนี้เลยนะคะ เบรกมือนะคะคันเกียร์ คันโยกดำนะคะเบาะก็นอนยาวเลยพวงมาลัย power แกนลมก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูต่อนะคะถังเบรกจิฟฟี่นะคะของเรา ตัว แต่ลมนะคะคันนี้จะเป็นเกียร์2ลูกนะคะอันนี้ก็จะเกียร์ลูกหลังนะคะ เกียร์ลูกหน้าก็จะเป็นเกียร์ที่ชนกับ ตัวเครื่องเลยเนาะ ก็เป็นเกียร์อีซูซุนะคะ แหนบหน้านะคะ นี่เลย แหนบเป็นแหนบเต้าไม้7เซนนะคะถังน้ำมัน60ลิตรนะคะกระบอกดำ6ตันนะคะ เรื่องนี้เราก็ใส่กระบอกดำ6ตันให้เลยใหญ่ๆจุกๆตัวท้ายนะคะท้าย115นะคะยางหลังเป็นยาง825ขอบ16ค่ะ เรามาดูตัวแหนบนะคะก็เป็นแหนบเต้าใหม่7เซนนะคะแล้วก็สีหนาพิเศษให้เรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ความกว้างนะคะของกระบะของรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่2เมตร10นะคะความยาวอยู่ที่4เมตรนะคะแล้วก็สูงเมตร60นะคะสีสันนะคะสามารถเลือกได้ตัวกระบะนะคะเราจะเอาเป็นกระบะเหล็กหรือกระบะมิเนียมก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าสั่งไฟท้ายก็เป็น LED นะคะบังฝุ่นตกแต่ง ประมาณนี้นะคะเพิ่มเติมได้นะคะ นะคะสุดทรง ตรงเอว สุดหล่ออีกหนึ่งคันนะคะไปทางสามชัยกาฬสินธุ์นะคะ ใครอยากได้สเปคนี้ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะแล้วก็มีอีกหลายรุ่นนะคะที่น่าสนใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของเรานะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ